เติมไง
อ๋อเอาขี้งัวสดนี่นะครับเติม
ผม นี่นะเปิดเดียวกันอยู่เนี่ยข้างบ้านบ้านอยู่ไหนนะ
ครับ
มันเอาขี้งูผมนี่ไปตลอดอะ
อ๋อแต่ใจขี้งัวสดเติมนะครับพ่อหลวงครับ
ครับขี้งูเนี่ยขี้งูเปะขี้งูเปะนี่นะ
ครับเติมทุก3 หรือ 4 วันเติมครั้งหนึ่ง
ครับ
ลองเปิดไฟก็ไฟก็ได้ครับผม
นี่ มันมาหันมันมาเปลี่ยนมันมาหันนะ
อ๋อถ้าอีมันจะหัน ครับ
ตัวนี้มันฮ้อนนะฮะมัน พอเปียวนี่เลยตอนนี้เราดูหัวเนาะ ฟังอ๋อฟังวูวูอ๋อ
โอ้ได้ยินเสียง
นี่นะนี่แก๊สได้ยินเสียงได้กินแก๊สเหรอ
ครับเหมือน ครับ ครับ
กินเน่ากินแก๊สนะ
ครับ
เนี่ยแก๊สตัวนี้มีอันตราย
อื
แต่นี่เราจะบุกดอกพอ
ม โอ้โห
ดอก
โอ้โหบุ๊บขึ้นมาเลยนะครั้บ
อันนี บุ๊บขึ้นมาเลยนะถ้าผมเมื่อเช้าผมแค่เปิดดูเงานี่
ครับไฟมันเหมือนแก๊ส
ขึ้นละ
นี่เราเลยอ่ะครับ
ดูนี่ด
โอู้
น้ำฮ้อนเนี่ยเดี๋ยวเป็นน้ำจะฮ้อนละ
ครับ
ดู
โอ
อันนี้
้
แค่เปิดตัวเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดสองตัวนี่นี่ตัวนอก ดู
โอ้โห
นะฮะ
โอ้สบายต้มน้ำทำอาหารทำกับข้าวได้สบายเลยครับ
โอ้สบายมากผมจะต่อไปบ้านหลังใหญ่อยู่
ครับ โอ้สุดยอด
แค่บ่อน้อยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมโครงการผมทำแค่ทำเป็น100 คิวนะ
ครับ
อันนี้แค่7 ลูกบาศก์เมตรอะ
ครับ
นั่นละ